วันนี้เฮียก็อยู่พัทยานะ พามากิน Turkish Master Kebab นะ ร้านนี้เป็นร้านตุรกีนะ โอ้โห พี่เขาหล่อมากเลย แล้วก็นี่เป็นเคบับแกะนะ แล้วก็มีไก่ แต่วันนี้เฮียเลือกกินเคบับไก่นะ ร้านเขาบรรยากาศแบบนี้นะ ซอสเขาก็จะมีซอสกระเทียมมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศซอสเผ็ดด้วยนะ โอ้โหลุงคนนี้เท่ว่ะ ก็อันนี้จะเป็นเคบับแกะ แต่วันนี้อันนี้เบเกิลนะ แต่เฮียนี่เล่นอันนี้เลยเคบับไก่ เผลอแป๊บเดียวก็มาวางบนโต๊ะแล้ว โอ้โห แท่งใหญ่ไม่ใช่เล่นนะ ก็จะมีสองซีกแบบนี้ จริง ๆ นี่ดึก ๆ นี่ซีกเดียวอะไซส์เฮียเนี่ยน่าจะอยู่ เปิดมาฟ้าบ โอ้โหพระเจ้าพระคุณลุนช่อง ลองคำแรกเข้าไป แป้งนุ่มนะ แล้วก็ไก่ข้างในเนี่ยถือว่าอร่อยมากเลย แล้วก็จะมีความเค็มของแตงดองนะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ก็เลือกใส่ตามใจชอบนะยังเหลืออีกตั้งครึ่งว่ะ เฮ้ย จะหมดเปล่าวะเนี่ย กินไปเรื่อยๆ ลองดูซิว่าเราจะสามารถกินสองซีกหมดหรือเปล่า โอ้โห อร่อยวะเฮ้ย ใช้ได้เลยทีเดียว ไม่เลวไม่เลวตีสองแล้วนะเนี่ย ร้านเขายังเปิดอยู่เลย ก็อยู่ใกล้ๆวัดชัยมงคลนะ เดินกลับมาที่วัดชัยมงคลนะ มาเอารถ โอ้โห เจอไอศครีมซะอีกนี่ อดใจไม่ได้บอกพี่เขาช็อกโกแลตหนึ่งแท่งสแกนจ่ายก็ได้นะหนึ่งแท่ง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง พี่เขาก็กดป๊าบมาให้หมุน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 โอ้โห ยังไม่พอเว้ยเฮ้ยยังไม่พอเว้ยเฮ้ยโอ้โหยี่สิบห้าบาทโคตรคุ้มเลยขอบอก มาลองดูซิว่าอร่อยเปล่า เฮ้ย นุ่มเนียนลิ้นอร่อยมากเลย โอ้โห จบวันนี้พัทยาตีสอง